แม่คะลูกอึเป็นฟองอึแบบนี้มาอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะแม่ลูกกินนมแม่ล้วนผิดปกติไหมคะแม่โบก็เลยถามคุณแม่ไปว่าลูกดูดเต้านานไหมคะคุณแม่บอกว่าลูกดูดเต้า 2-3 นาทีเองค่ะเป็นเหตุผลนะคะที่อาจจะเจอว่าลูกดูดเต้านะคะแต่ว่าเอ๊ะทำไมอึเป็นฟองถ่ายเป็นน้ำถ่ายบ่อยนะคะน้ำหนักไม่ค่อยขึ้นหรือว่านอนสั้นๆแล้วก็ร้องตื่นขึ้นมากินนมนะคะนั่นก็เป็นเพราะว่าลูกค่ะกินนมแม่แต่ว่าอาจจะได้รับแต่นมแม่ส่วนหน้าทีนี้คุณแม่มาดูกันว่านมแม่ของเรานะคะมี2ส่วนคือนมแม่ส่วนหน้านะคะเนาะกับนมแม่ส่วนหลังนะคะทีนี้มาดูความต่างนมแม่ส่วนหน้านะคะก็คือนมที่ออกมาจากเต้านมหยดแรกๆลักษณะก็คือจะมีสีใสนะคะมีน้ำเป็นส่วนประกอบเยอะมากนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมลูกกินนมแม่ล้วนนะคะเนาะ6เดือนแรกไม่ต้องป้อนน้ำเพราะว่าในนมแม่ค่ะมีน้ำอยู่ถึง 80% นะคะลูกกินน้ำอิ่มครบแล้วจากการที่กินนมแม่นั่นเองค่ะและนอกจากนี้นะคะก็จะมีน้ำตาลแลคโตสซึ่งเจ้าน้ำตาลแลคโตสนี่แหละค่ะที่จะมีส่วนช่วยนะคะในเรื่องของการขับถ่ายของลูกนั่นเองถ้าลูกของคุณแม่นะคะดูดเต้าแต่ว่าดูดสั้นๆ 2-3 นาทีนะคะหรือว่าดูดสั้นแค่ไม่ถึง5นาทีลูกจะได้รับแต่นมแม่ส่วนหน้าก็เลยเป็นเหตุผลนะคะที่ทำให้ลูกค่ะถ่ายบ่อยถ่ายเป็นน้ำถ่ายเป็นฟองถ่ายเขียวหรือว่าบางคนอาจจะถ่ายมีมูกปนน้ำหนักตัวไม่ค่อยขึ้นนอนสั้นๆตื่นบ่อยนะคะเนาะทีนี้แล้วเราจะทำอย่างไรนะคะให้ลูกค่ะถ่ายเป็นเนื้อเพิ่มมากขึ้นนะคะเราจะต้องให้ลูกกินนมแม่ถึงนมแม่ส่วนท้ายคุณแม่มาดูหน้าตานมแม่ส่วนท้ายเป็นไงคะสีข้นคลักมากเลยแล้วก็นมแม่ส่วนท้ายนะคะคุณแม่ดูนะคะเนาะมีไขมันอยู่เป็นส่วนประกอบจำนวนมากเลยแล้วก็มีโปรตีนนะคะแล้วก็มีน้ำอยู่จึงหนึ่งนะคะเนาะถ้าเราดูแลให้ลูกกินนมแม่ถึงนมแม่ส่วนท้ายคือเอาลูกดูดเต้าให้นานขึ้นนะคะเต้าละประมาณ 10-15 นาทีนะคะรวมกันทั้ง2เต้านะคะให้ได้ 20-30 นาทีนะคะก็จะทำให้ลูกค่ะได้รับนมแม่ถึงนมแม่ส่วนท้ายถ้าลูกกินนมแม่ถึงนมแม่ส่วนท้ายนะคะลูกก็จะนอนหลับนานมากขึ้นเพราะว่าไขมันนะคะได้รับไปแบบจึ้งๆเลยนะคะแล้วก็อุจจาระของน้องเองนะคะก็จะเป็นเนื้อข้นสีเหลืองทองลักษณะเป็นเหมือนแบบเม็ดมะเขือเทศปนๆอยู่นะคะเนาะแล้วก็นอนหลับได้นานมากขึ้นน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นนะคะเนาะดังนั้นวิธีแก้ของคุณแม่คนนี้นะคะก็คือให้ลูกดูดนมแม่ให้นานขึ้นนะคะเต้าละ 10-15 นาทีแล้วก็สลับมากินอีกเต้าหนึ่งนะหรือถ้านมแม่ส่วนหน้าแม่นะคะเยอะนะคะคุณแม่อาจจะต้องมีการบีบน้ำนมแม่ส่วนหน้าออกไปก่อนนะคะแล้วเมื่อไหร่ที่เห็นนมแม่หยดข้นๆนะคะถึงค่อยให้ลูกมาเข้าเต้านะคะก็จะช่วยให้ลูกค่ะกินนมแม่ถึงนมส่วนท้ายได้ดีมากขึ้นคุณแม่ก็ลองเอาไปปรับดูนะดังนั้นคุณแม่คนไหนที่ให้ลูกกินนมแม่นะคะแล้วเจอว่าลูกนะคะเนาะถ่ายเป็นน้ำถ่ายเหลวนะคะหรือว่าถ่ายมีมูกปนถ่ายเขียวถ่ายเป็นฟองนอนสั้นน้ำหนักตัวไม่ค่อยขึ้นนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าลูกเราได้รับแต่นมแม่ส่วนหน้าดูแลให้ลูกกินนมแม่ถึงนมส่วนท้ายนะคะเนาะดูเต้าให้นานมากขึ้นนะคะเนาะไม่กี่วันค่ะ 2-3 วันนะคะลูกก็จะอึเป็นเนื้อนะคะสีเหลืองทองนะคะแล้วก็มีเม็ดขาวๆปนเหมือนเม็ดมะเขือเทศปนบ่งบอกว่าลูกได้รับนมแม่ถึงนมส่วนท้ายค่ะ